ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาแนะนำเกี่ยวกับต้นไม้ชนิดหนึ่งครับอันเป็นต้นไม้ครับที่สามารถ ทำให้เกิดเป็นขวดน้ำขึ้นมาน้ำดื่มนะครับ ประเภทหนึ่งก็คือปกติมันก็เป็นผลนะครับ ผมไม่นึกว่ามันจะมีลักษณะแบบนี้ครับตอนนี้ผมอยู่ข้างหน้าเขาพอดีครับต้นไม้ต้นนี้ครับที่ท่านผู้ชมก็คงจะเห็นนะครับ ว่าเป็นต้นไม้อะไรนะครับ ก็คือ ที่มาของมันก็คือตอนที่มันจะอยู่ เป็นต้นนะครับ มันเป็นผลมาก่อนนะครับ ต้นไม้ใครดูนะครับ นี่ตัวอย่างของ ข้างหน้านะครับ มองเห็นหรือเปล่าฮะด้านหลังเดี๋ยวจะซูมเข้าไปดูนะฮะ จะเห็นได้ว่าต้นไม้ครับมีผลเป็นลูกลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เยอะแยะเลย ก็สามารถที่จะมาถ่ายรูปโดยมาเอาผลได้นะครับ เป็นยี่ห้อหนึ่งนะครับ นี่คือที่มาของเขาครับ ต้นไม้ชนิดนี้ นะครับ ก็สามารถที่จะมาถ่ายรูปโซฟี่ได้นะครับ แปลกดีเหมือนกันครับ และอย่าลืมครับติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe กันพลัสด้วยครับคุณครับ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้